ได้รับข้อมูลมาว่าทางนี้อาจจะเป็นทางขนหินโบราณขึ้นเขาพนมรุ้ง ผมก็เลยมาสำรวจในวันนี้ครับ อุปกรณ์กล้อง เจอหินที่น่าสงสัยแล้วครับ หินทรายครับพี่น้อง ใช่แน่นอนครับ หินสร้างปราสาท แต่ขนไปไม่ถึงปราสาทครับ มีรอยสกัด ขนมาถึงที่นี่ แต่ผมไม่ทราบว่าขนมาจากที่ไหน มีลักษณะแตก หินทรายสร้างปราสาทครับ ทางนี้ก็มีครับอีกก้อน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายขึ้นไปครับ ข้างหลังป่ากล้วยนี้จะเป็นทางขึ้นภูเขาพนมรุ้งนะครับ อันนี้ หินภูเขาไฟ อันนี้หินภูเขาไฟ อันนี้หินปราสาทแน่นอน คาดว่าทางชักลากหินขึ้นเขาน่าจะทางนี้แหละครับ นี่หินภูเขาไฟ อันนี้หินภูเขาไฟ หินภูเขาไฟขนาดใหญ่ อันนี้หินภูเขาไฟ อันนี้ก็น่าจะใช่ครับ ขนไปไม่ถึงปราสาท คาดว่าน่าจะเป็นกองหิน จำนวนมากเลยนะครับที่ถูกป่าตรงนี้ปิดคลุมเอาไว้ นี่ครับ กองไว้ข้างเนินเขาครับก่อนจะขึ้นภูเขา พี่น้องครับได้ยินเสียงรถนะครับเนี่ยครับคือทางลงจากปราสาท ลงไปแล้ว ในสมัยโบราณที่สร้างปราสาท ผมคาดว่าพื้นที่ตรงนี้ น่าจะเป็นพื้นที่ กองวัสดุก่อสร้างก่อนที่จะ ใช้การขนส่งขึ้นไปสร้างปราสาทพนมรุ้งนะครับเพราะว่ามีการปรับที่ดินในลักษณะเรียบแต่ปัจจุบันกลายเป็นทุ่งนา ทางชักลากหินเดิมก็น่าจะเป็นทางที่ใช้ปัจจุบันนี่แหละครับเส้นหนึ่ง คือตอนนี้ผม ไม่แน่ใจว่ามันมีกี่เส้นทางแต่อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในเส้นทางนั้น พี่น้องครับ อันนี้ก็น่าจะใช่อันนี้หินทราย วัสดุก่อสร้างปราสาทแน่นอนแต่อันนี้หินภูเขาไฟ ไม่เหมือนกัน มีลักษณะขัดแต่งแล้ว อาจจะเป็นสำหรับสร้างหัวของเสานางเรียง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูหินทรายก้อนหนึ่งครับที่ถูก ย้ายไปไว้ที่กระท่อมของชาวบ้านใกล้ๆเนี่ยครับตามที่ได้ข้อมูลมา ไปดูกันเลยครับ เฮ้ยพี่น้อง มือมามากครับ หินทรายเฮ้ยไม่ใช่หินทรายครับศิลาแรง ปราสาทลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า เตรียมขนขึ้นไป สร้างปราสาท เดี๋ยว ผมไปเอาตลับเมตรมาวัดให้ดูดีกว่า ว่ามันกว้างขนาดไหน กว้าง40เซนติเมตร ยาว90เซนติเมตร หนา น่าจะประมาณ20ครับเพราะว่ามีส่วนที่ฝังลงไปในดิน แล้วตัวนี้พี่น้องเห็นไหมมันมีส่วนโค้งด้วย ไม่รู้อาจจะ เป็นลักษณะเฉพาะของการเอาไปสร้างอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมจะวัดพี่น้อง ดูนะ เป็นมุมฉากเลย มนุษย์ทำขึ้นแน่นอน อันนี้ก็มุมฉาก เห็นที่ไปไม่ถึงปราสาท ลานกองวัสดุก่อสร้าง พบแล้วทางขึ้น ปราสาทพนมรุ้ง หนึ่งในหลายๆเส้นทางนะไม่ใช่ทางนี้ทางเดียว โอ้เดี๋ยวลืมไปหารูก่อน เฮ้ย มีครับพี่น้อง มี ด้านผิวด้านบนมี2รู เดี๋ยววัดเลย นี่25มิลลิเมตร30มิลลิเมตรแต่ไม่แน่นะเพราะว่าอันนี้มันผ่านกาลเวลามาเป็นพันปี เดี๋ยวลึกเท่าไหร่กัน ก็ประมาณนะครับอย่าซีเรียส 6.4 มิลลิเมตร ไม่ใช่พูดผิด64มิลลิเมตร พี่น้องเห็นรูไหม รู วันนี้ได้เจอแล้วเส้นทางที่ ขน หินขึ้นภูเขานะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกก้อนหนึ่งเป็นหินทรายอยู่ที่กระท่อมใกล้ๆเนี่ย ตามที่ได้ข้อมูลมาเดี๋ยวไปดูกัน พี่น้อง ตอนเดินขากลับเจอ ภาชนะเครื่องปั้นดินเผาครับ พี่น้องไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ มีรู อาจจะเป็นแจกันหรือเปล่า เศษภาชนะดินเผาโบราณ อันนี้ เจอแล้วพี่น้อง รู้สึกมันจะเยอะนะ เหมือนกระเบื้องมุงหลังคากับกล้วย อันนี้ก็มี พี่น้อง เจอแล้วเต็มเลย อันนี้ไฟแรงสูง สีดำอันนี้ไฟแรงไม่สูง หรือตรงนี้อาจจะเคยเป็นเตาเผามาก่อนก็ได้นะ มันเยอะมากเลย นี่ก็ใช่ เฮ้ยอันนี้มีเคลือบด้วยครับ เคลือบมันสีที่บ้านกรวดเลย สีไวน์ในขวดเก่า สีไวน์เก่าๆในขวดแก้ว มีเสียงกังวานด้วย เผาไฟสูง เดี๋ยวไปดูหินดีกว่าพี่น้องเจอแล้ว หินที่จะนำไปสร้างปราสาทพนมรุ้งแต่ไปไม่ถึง นี่ไง มีรอยสิว มีแต่รอยสิวครับ กำลังจะเกลาให้เป็นสี่เหลี่ยม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขอวัด ฉากซะหน่อยนะ เดี๋ยวขอวัดฉากซะหน่อย ใช่เลยครับผม หินสร้างปราสาท ปราสาทไม่เสร็จหินก็ขนไปไม่ถึง แต่อาณาจักรล่มสลายซะก่อน กว้างประมาณ 60 เซนติเมตร ยาวประมาณ 80 เซนติเมตร สูง 40 เซนติเมตรแสดงว่าหินศิลาแลงที่ผมวัดที่สวนเมื่อสักครู่นี้ ฝังดิน 20 เซนติเมตรมันโผล่มาแค่ 20 เซน มีแต่รอยสิว สิวโบราณ อีกเรื่องที่ผมสงสัยก็คือเรื่องของรูที่อยู่บนหินที่สร้างปราสาทขอม เพราะว่าถ้าหากว่าหินทรายก้อนนี้มาจากแหล่งเดียวกันคือแหล่งหินตัดที่บ้านกรวด และมีทฤษฎีที่เชื่อว่ารูนั้นเกี่ยวข้องกับการชักลากแต่หินก้อนนี้กำลังเกลายังไม่เป็นสี่เหลี่ยมมุมที่คมอย่างแท้จริง แต่ก็ยังไม่พบรูนะครับที่จะอธิบายได้ว่ารูเกี่ยวกับการชักลาก แต่ก่อนผมคิดว่ารู มีไว้เพื่อขนหินขึ้นไปบนภูเขา แต่ว่าปราสาทที่อยู่ด้านล่างที่ไม่เกี่ยวข้องกับ ภูเขาก็มีรูเหมือนกันแต่ หิน ที่เราเห็นเนี่ยมันไม่มีรูก็แสดงว่า รูไม่ได้เกี่ยวข้องกับ เหตุผลให้การชักลากหรือเปล่า หรือ รูถูกเจาะขึ้นมาเพื่อ เหตุผล อะไรบางอย่าง <laughs> ซึ่งต้องหาคำตอบต่อไปครับ ทางซ้ายมือเป็นหนองบัวราย แล้วก็ทางขึ้นเขาพนมรุ้งอยู่ทางขวามือ หลังป่ากฐินนี่แหละครับเป็นทุ่งนาลึกลับที่ผมเข้าไปสำรวจเมื่อกี้ พี่น้องครับภาพซ้ำซากครับ เผาป่าเผาทุ่งนาผมเห็นภาพแบบนี้ติดต่อกันมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กจนตอนนี้ผมเป็นคนแก่แล้ว ก็ยังไม่หยุดครับยังไม่ยุติครับนี่อาจจะเป็นไม่ใช่อาจจะครับแน่นอนครับสาเหตุของการเป็นทะเลทรายของสยามครับ ปัญหามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับมนุษย์เท่านั้นนะครับมันเกี่ยวข้องกับสัตว์ป่าเกี่ยวข้องกับอากาศน้ำที่ไหลใต้ดินน้ำที่ไหลบนดินและน้ำที่ไหลบนฟ้าทั้งหมด หมดเหตุปัจจัยที่เมฆจะก่อตัวได้แล้วก็ต้องเป็นทะเลทราย วันนี้ต้องขอ จากไปด้วย พุทธศาสนาสุภาษิตจากคราวที่แล้วครับสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่น สวัสดีครับ